ไม่มีใครรู้มาก่อนตั๊ก แฉความเจ้าชู้จตุรงค์ ตามจีบโดนเต็มๆต่อหน้าเมีย พีกรนีโน่ ลั่นเรื่องปัจจุบันไอ้โน่เล่าเอง เอาแล้วไงไม่มีใครรู้มาก่อน ตั๊กสิริพรแฉความเจ้าชู้จตุรงค์มกจก ตามจีบโดนเต็มๆต่อหน้าเมีย แอนนาชวนชื่นและธงธงมกจก แฉความเจ้าชู้จตุรงค์มกจก หรือจตุรงค์โพธารามพิธีกร กลางรายการมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับ นอกจากทั้งคู่มาไทยเรื่องราวครั้งเล่นตลกด้วยกัน สมัยอยู่คณะจตุรงค์ ถามเรื่องความหล่อและเจ้าชู้ของจตุรงค์แล้ว ธงธงบอกเลยว่าเจ้าชู้พาเพื่อนหนูคนไหนไป จะต้องจีบเพื่อนหนูให้ได้ทุกคน จนเพื่อนบอกว่าไม่ไปแล้วนะ ตอนนั้นเขาเป็นตลกที่ขึ้นชื่อว่าหล่อ เขาเป็นคนตาหวานมาก ด้าน แอนนายกเป็นคาสโนว่าตัวพ่อเลย เขาขอเบอร์นักร้อง10 คน จะหลุดไปไม่เกิน2เท่านั้น8เนี่ยต้องโดนขาว สัพเพเหระปะปะไปทั่ว จนแล้วจนรอดไปเจอคนที่เคยด้วยแล้ว ไปขอเบอร์เขาอีกเขาต้องสารภาพพี่จำหนูไม่ได้เหรอพี่ เคยพาหนูเข้าโรงแรมแล้วครั้งหนึ่ง ขณะที่ ตั๊กสิริพรพิธีกรรายการ เปิดประเด็นที่ไม่มีใครรู้จตุรงค์ เคยจีบตั๊กลีลาเคยเล่นซิทคอมด้วยกัน เขาเคยจีบเรื่องนี้ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน จะเล่าที่นี่ที่แรกไม่เคยบอกด้วยว่าตัวเองมีเมียแล้ว คือพี่กุ้งจีบหนูมาอัดซิทคอมทีไรอู้ยอหมายอไก่ จตุรงค์เถียงว่าไม่จริงไม่เคยไม่มีพูดไปอย่างนั้น ตั๊กแฉต่อไปงานนอกไปหัวหิน คณะเขาไปเล่นหนูก็ไปร้องเพลง หนูไม่รู้ว่าพี่รงพาพี่กุ้งไปด้วย หนูไม่เคยเห็นเขาไม่เคยบอกว่ามีเมีย หนูเจอเขาหนูก็เหตุดกพังแกล้ง เข้าไปหยอกอย่างโน้นอย่างนี้ ต่อหน้าเมียแต่เราไม่รู้ว่าเป็นเมียเขาไง เห็นเขาพาผู้หญิงมาด้วยเลยแกล้งยั่วเขา หน้าพี่กุ้งอีกเลยสะใจเอาอีกพี่รงยังงั้นยังงี้สักพักเขาทนไม่ไหวมาบอกนี่กุ้งเมียพี่ เจ้าชู้จริงๆ นีโน่เมธานีพิธีกรการันตีบอกว่า ตอนนี้เลิกเจ้าชู้แล้วพี่กุ้งสบายใจได้ ตั๊กถึงกับร้องเสียงหลงถามว่าหาอะไรนะ พร้อมทั้งหัวเราะไม่เชื่อ จตุรงค์หันไปบอกกับกล้องว่าเมียกูดูอยู่ไหมเนี่ย มันเป็นเรื่องอดีตขณะที่นีโน่ตบท้ายสุดฮาว่า เรื่องอดีตธงธงเล่าเรื่องปัจจุบันไอ้โน่เล่าเอง ทำเอาจตุรงค์รีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันที ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ